บักอึค่ะ บักอึน้อย ฟักทองค่ะ ฟักทองเล็กน่ารักไหมคะ หน่วยน้อยๆเนาะ น่ารักคือยายเจิมเนาะ หุ่นเด้ มีหมวกหุ่นเด้ยายเจิมน่ารักคือยายเจิมว่าซั่น ยายเจิมสิแกงใส่หมูจ้า เอาไปเบิ่งยายเจิมสิพาแกง พาก่อน บักอึน้อย ลูกน้อยๆก็น่าฮัก สิแซ่บบ่ข้างในไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ มาค่ะยายเจิมสิพาให้เบิ่งข้างในเป็นจั่งใด แข็งเถอะล่ะ แข็งเถอะล่ะทุกคน เจิมสิพาได้บ่ ได้อยู่เด้อล่ะ นั่นได้อยู่ค่ะทุกคนได้อยู่ โอ้ย นี่เบิ่งดู เจิมพาได้แล้วคือเหลืองดีแท้ เนาะทุกคนมองดูพุ่นน่ะ อืมแต่เม็ดคือสิอ่อนแท้ โอ้ย เม็ดอ่อนแหม ว่าสิเอาไว้แนวเอาไว้บ่ได้ดอกเม็ดอ่อนเบิ่อืออ่อน อืม แกงทั้งเปียกได้บ่น้อ เดี๋ยวสิลองแกงทั้งเปียกนำแล้วก็สิ เอาไว้แกงจักครึ่ง ครึ่งหนึ่งสิเอาไว้แกงใส่อันเห็ด เห็ดผึ้งหวาน นี่ค่ะ แกงครึ่งเดียวก็พอเท่านี้ก็เอาไว้แกงเห็ดผึ้งหวาน เจิมสิปอก ว่าสิเอาไว้แนวนี่แหมก็เลยเอาไว้บ่ได้เว้ย เม็ดบ่แก่ ก็ลองเอาไว้นำก็ได้วะ ลองเอาไว้เบิ่ง คือสิแซ่บแต่ว่าเหลืองเออเฮอดีแท้ นึ่งกินเนาะ อืม ให้เจิมสิพา ปอกเปียกน้ำบ่ปอกเปียกน้ำลองบ่ปอกเปียกว่าสิแข็งบ่ อันนี้ราคายายเจิมเฮ็ดให้เบิ่งไปเบิ่งไปทาไป แกงน้ำกันมึงดูพุ่นน่ะ เหลืองดี นี่ค่ะบักอือค่ะบักอือ บักอือสวีเดนที่ไปแกงอะเด้อที่นี่ มาเด้อค่ะทุกคนยายเจิมที่แกงบักอือให้เบิ่งฟักทอง ใส่น้ำมันค่ะน้ำมันหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำมันพืช ดอกทานตะวันหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่อย่างใส่พริกค่ะ พริกแกง เห็นบ่ทุกคน พริกแกงหอมแล้ว ใส่หมูลงไปเลยค่ะ โอ้ย ชุนเลยทุกคน ชุนบักพริก เดี๋ยวผัดหมูให้สุกก่อน โอ้ยเจียมชุนบักพริก ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้ะ สุกแล้ว ไม่ได้สุกหรอกร่วมสุกแล้วถึงได้ เริ่มใส่น้ำปลาลงไปเลยใช่ไหมคะ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็ใส่ ใส่บักอื้อเลยค่ะ อื้อ ฟักทองปัดไปเลย สูตรยายเจิมใส่น้ำปลาร้าน้ำ อ๋อผัดลงไปแล้ว ผัดบักอือลงไปแล้วใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ น้ำ ใส่น้ำแล้ว ปิดฝาไว้ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนสุก สุกแล้วค่ะฟักทองก็สุกแล้ว แล้วเจิมใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยหนึ่งค่ะ แกงแบบป้าๆนั่นแหม่ น้ำปลาร้าโอ้ยหน่อยหนึ่งคือหลายแต่ละ คือลงบุวันหนึ่ง แกงแบบลาวๆค่ะ ใส่น้ำปลาร้าแกงหมูบักอึ ฟักทองใส่ ใส่น้ำปลาร้า สูตรยายเจิ้มเลยค่ะ มั่วตัวอร่อยเหมือนเดิม เอาอันนี้ก็ ต้นหอมค่ะ ต้นหอมโรยหน้าลงไป แถบคือเก่าเนาะ ปิดฝาไว้จักหน่อยให้เดือด คอยมาเบิ่งไกลๆเด้อค่ะว่าสิแซ่บขนาดใดยายเจิมมีกับข้าวน่ะเบ้ยน้ำปลาร้าหน่อยหนึงค่ะ น่ากินบ่ค่ะทุกคน แกงบักอือฟักทองใส่หมู แกงป่าป่าค่ะ มาค่ะมากินนำกันเลยค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน พามากินแกงบักอือค่ะมื้อเนี้ย ยังไดแหน่ทุกคนสบายดีบ่ค่ะยายเจิมกะ คอยอยู่ค่ะ คอยอยู่กะสบายดีอยู่ค่ะ มาค่ะมากินแกงบักอึใส่หมูนำกันได้ค่ะน่ะค่ะ แกงบักอึ แกงฟักทองใส่หมูค่ะ แกงป่าป่าค่ะ ใส่น้ำปลาร้าด้วย แล้วก็มีข้าวราสเบอร์รี่ มาค่ะมาทานด้วยกันเลยค่ะ แซ่บแซ่บมาให้เจิมว่าหมูนี่ละ อืม มากินด้วยกันเลยค่ะ อร่อยไหม ฮ้อน ทุกคนถามว่ายายเจิมสิว่าว่างไดบ่ติ แซ่บแซ่บค่ะทุกคนบักอึมันมันเข้ากันอำลำแหมกับหมูแหม อืม เฮ็ดกินแบบนี้ก็แซ่บดีเนาะ ถ้ามีผักอีตูใส่เนาะ ใบนางรักนะคะ ถ้ามีใบนางรักใส่อร่อยมาก อืมฮ้อนลวกลิ้นเลย แกงใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ เอานั่งมองนี่ละเอา เห็นแกงนี่ก็ได้ดอก ตั้งตรงกลางนี่ล่ะ กินไปน้ำเว้าไปน้ำ คือเก่าล่ะเด้อค่ะ ตายายเจิ้มค่ะ ยายเจิ้มแบบทำคลิปแบบบ้านๆเลยค่ะ ตามไป ชีวิตประจำวันน่ะนะบ่ได้ว่าที่มานั่งกินข้าวโชว์อย่างเดียวนั่นแหม นั่งกินข้าวเป็นบางครั้ง ก็สิเป็นข้าวหนึ่งข้าวเดียวเราคุยนะคะ ก็จะเอาคลิปแบบว่าถ่ายข้างนอกเก็บของจักหน่อยแล้วก็นั่งกินข้าว แบบว่าชีวิตประจำวันยายเจิมนั่นล่ะค่ะ บักอื้อหน่วยน้อยก็คือมันดีแต่เนาะ อืมพันธุ์บ้านเพิ่นน่ะ เอาเม็ดไว้อยู่จักสิเกิดบ่เกิดดอก ว่าแบบเม็ดอ่อนๆแหมบ่แข็งแหม ทุกคนบอกว่ายายเจิมตีหลายคือว่าปลูกบักอึ ยายเจิมเคยปลูกอยู่ค่ะค่ะบักอือน่ะ อันสัตว์ป่ามากินเบิดบักอือยายเจิมยายเจิมก็เลยบ่ปลูก กำลังเตรียมงามแม่ทุกคนมากินเบิดเว้ย โอ้ย ยังว่าเนาะอยู่ในป่าเนาะบ่มีแนวล้อม เอา แบบนี้นะคะ เมียนพักเขาก่อน ตายไหมได้อย่าเจิมตัวไหน นี่เมียมาเมียนพักคงพักเขากินเขาแล้ว โอ้เผ็ดน้อยหนึ่งเด้อทุกคน ยายเจิมบ่ได้มีกระดาษทิชชู่บ่ที่นี่ โอ้ยใส่พริกเม็ดเดียวนึงก็เผ็ดโอ้ย เอา ยายเจิมเผ็ดน้อยหนึ่งค่ะ อากาศก็คือเก่าล่ะค่ะ มืดมืดครึมครึม ยายเจิมเราเห็นแดดน้อยหนึ่งอันขี่รถไปนำทางแม่เขามาในบ้านเห็นแดดน้อยหนึ่งทุกคนเอ้ยสะออนหลาย ฟ้าวไปแล่นถ่ายไว้ สะออนแดดเดี๋ยวยายเจิมก็จะเอาลง เอาลงถ่ายคลิปนี้แล้วค่ะ เฮ็ดกับข้าวให้คนทุกคนเบิ่งแล้วก็กินให้เบิ่งเราคุยกับทุกคน เอาขอบคุณทุกคนเด้อค่ะที่เข้ามารับชมยายเจิมชนบทสวีเดน ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยายเจิมด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมยายเจิม ชนบทสวีเดน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะเว้าทั้งไทยทั้งลาวปนกันไปเลยล่ะค่ะ เว้าทั้งไทยทั้งภาคอีสานบ้านยายเจิม <laughs> บาย โอ้ยทิตา สวยบ่ค่ะทุกคน มีแดดหนึ่งนาทีจะฟ้าวถ่ายเลยขี่รถมาข้างนอก โอ้ย แดดออกค่ะทุกคน ยายเจิ้มมาสเตฟานขับรถไปข้างนอก ก็เห็นแดดนิดนึงรีบ ถ่ายเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันมืดหลายจังได้ทุกคนเลยเห็นแดดยายเจิมก็สะออนแดด มันแม่นบ้านเฮาแล่นหนีแดดเนาะ อยู่นี่เห็นแดดแล่น ไอ้ดีใจได้เห็นแดด แดดออกค่ะ ยายเจิมว่าติ ใส่ใส่สะออนแดดออก แดดออกเพิ่นก็บ่ขึ้นสูงหรอกค่ะหน้านี่เพิ่นก็อยู่ต่ำๆพุ่นละ มันบ่ขึ้นมาสูงพุ่นแล้วอีกสามเดือนพุ่นละ สามสี่เดือนค่อยเป็นไอ้ ปกติตอนนี้อั่นดวงอาทิตย์มันจะอยู่ต่ำ งามบ่ค่ะทุกคน มืดก็จะแบบนึงแดดออกเบิ่งดูเมฆเมฆมากค่ะฝนก็สิตกแล้วนั่น มีเมฆมาก ต้นไม้ก็ใบร่นเบิดแล้วค่ะ ร่วงหมดแล้วไปเข้าบ้านเถอะ ยายเจิมก็มาถ่าย วิวให้ทุกคนเบิ่งว่าแดดออก ไปข้างนอกน้ำขึ้นรถพุ่นละ ขับมาก็ได้ถ่ายหน่อยนึงเห็นแดดออกเนาะ หญ้าก็เขียวนะคะ คาดว่าจะมีหิมะมาเร็วๆนี้ละสั่นเด้ทุกคนจะได้เห็นหิมะ <laughs> จากยามใดบุญนี่ พุ่นละถ้าหิมะตกก็จะได้เห็นเด้อค่ะทุกคนเด้อ